สวัสดีค่ะ ดวงความรัก สิบสอง ราศีนะ เดี๋ยวเรามาจับกันว่าถึงคิวราศีอะไรแล้วนะ ลุ้นกันพร้อมๆกันราศีธนูมา ทุกสถานะ สถานะแรกที่เราจะดูคือสถานะโสด ราศีธนูสถานะโสดนะ เดี๋ยวขอ ให้สามใบให้ราศีธนูสถานะโสดหน่อยดูเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน สถานะโสดราศีธนูออกมาแล้ว หกเหรียญ เห็นไหมเห็นไหมโอเค ว้าว เด็กถือถ้วย และ เก้า เก้าถ้วย พลังงานดีมากเลยค่ะ จะบอกว่าชาวราศีธนูคนที่โสดนะ เราบอกว่าคุณโสดแบบมีความสุข โสดมีคุณภาพมากๆ โสดแบบมีสติมากๆเลย คุณรู้ว่าใครควรรักใครควรให้ความรัก ใครควรจะเปย์ คุณมองคนออก โสดแบบมีความสุข โสดแบบฉลาดด้วยนะ โอ้ พลังงานดีเยี่ยมเลยค่ะ ไม่ว่าคุณโสดหรือคุณจะรักใครหรืออะไรก็แล้วแต่คุณให้คุณค่าของตัวเองก่อนเสมอสำหรับชาวราศีธนูนะ ไพ่เนี่ยมีผล หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ บอกว่าถ้าช่วงนี้คุณโสดอยู่คุณอาจจะเล็งๆใครไว้หรือว่าเคยผ่านความรักที่มันไม่ยุติธรรมมาก่อน แต่คุณตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้เลยว่าถ้าคุณจะรักใครอีกครั้ง คนคนนั้นจะเป็นคนที่ สมควรจะได้รับความรักจากคุณด้วยนะ คนโสดให้พลังงานของความสุขนะคะ ให้พลังงานของการเติมเต็มตัวเอง มีอะไรให้เลือกให้โฟกัสเยอะ คุณอาจจะเป็นคนโสดที่โสดไม่สนิทก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยเยอะ มีตัวเลือกเยอะ มี option เยอะ มาตรฐานในชีวิตคุณดีนะคะ ดูเป็นคนโสดที่ดูหน้าตาดีด้วยนะ มีเสน่ห์น่ารักนะดูเป็นคนโสดที่มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น เราบอกว่าพลังงานแบบนี้เป็นพลังงานที่แบบยิ่งคุณโสดแล้วยิ่งคุณมั่นใจในตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง ให้ตัวเอง แล้วก็รู้จักที่จะรับ รู้จักที่จะให้ มันยิ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น อนาคตอาจจะมีใครมารายล้อมมาเป็นตัวเลือกหรือเข้ามาในความรักความสัมพันธ์มากขึ้น อาจจะเป็นอายุต่างกัน นะคะ หรือว่า มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะพอใจในชีวิตโสดของคุณน่ะ รู้สึกว่าพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ได้โสดเพื่อไม่ได้มีใครเอาอ่ะ แต่เป็นไม่ได้มีใครต้องการ แต่เป็นคนโสดที่ รู้ว่าความรักที่มีค่าควรจะแบบต้องใช้เวลาไหน ไม่ได้เป็นคนที่โหยหาความรัก ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ พอใจในสิ่งที่เป็น พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้รับ อูน่ารักมากเลยชาวราศีธนูนะ แล้วเราจะบอกว่าต่อให้คุณรู้แหละว่า คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วค่ะ คุณจะรู้ว่าหลังจากนี้ใครที่คุณควรจะรัก ใครที่คุณควรจะให้ความรักนะ ใครที่เคยผ่านความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง เร็วๆนี้อาจจะมีใครสักคนที่เขาเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณนะ แล้วเขามอบความรักให้คุณ มอบความยุติธรรมให้คุณ รักแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะ เมื่อพลังงานในตัวของคุณดีค่ะ คุณมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น เรียนรู้ที่จะยอมรับกับตัวเอง มีความสุขกับพี่น้อง ครอบครัว เพื่อนฝูงนะ แล้วคุณรู้สึกเติมเต็มตัวเองได้ค่ะ ใครบางคนอาจจะเดินทางเข้ามานะ ดูคุณมีเสน่ห์มากช่วงนี้ชาวราศีธนูนะ คือเวลาเราอะเวลาที่เราไม่ได้โหยหาความรักอะค่ะ เวลาที่เราไม่ได้ไปตามใครอะยิ่งทำให้มีคนอะอยากจะติดตามคุณนะ หรือคุณเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัว หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ดูว่าคุณก็ไม่ได้สนใจอะต่อให้โสดหรือไม่โสด คุณก็จะมีความสุข มันเป็นพลังงานที่ดีมากว่าความสุขความทุกข์ของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่ความรักหรือความหรือการมีคู่หรือไม่มีคู่ แต่มันทั้งหมดอะขึ้นอยู่กับตัวคุณ ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมของคุณ คุณรู้ว่าบริบทที่ดีที่สุดที่ทำให้คุณมีความสุขอยู่ตรงไหน สิ่งแวดล้อมที่ดีคือใคร แล้วมาตรฐานของความรักหรือคนรักที่จะเข้ามาเป็นแบบไหน ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากๆ แล้วมันจะ attraction ค่ะ มันจะดึงดูดคนที่คู่ควรเข้ามา ดึงดูดคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณเข้ามาสำหรับคนโสดราศีธนูเราบอกเลยว่าพลังงานคุณดีมากเลยนะคะ แล้วไพ่เก้าถ้วยเนี่ย คือเป็นไพ่ของคนที่มีตัวเลือกหรือเลือกได้นะ เวลาเราโสดเลือกได้อะค่ะ บางทีเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักมากเนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่เรามักไม่สนใจค่ะ จะเข้ามาเวลานั้น แล้วยิ่งคุณเห็นคุณค่าตัวเอง เติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองค่ะ ตัวคุณจะมีพลังงานที่ดีๆเต็มรายล้อมไปหมด คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่พลังงานดีๆด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle ให้คนโสดราศีธนูหน่อยนะคะ ไพ่บอกว่า engagement ค่ะ เห็นไหม คนราศีธนูเรามองว่าถ้าคุณจะรักอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณจะเลือกรักที่ไม่ใช่แค่คนคุยค่ะ ไม่ใช่แค่มีใครสักคน แต่คุณจะมองไปถึงการมั่นหมายแต่งงาน การมี commitment ต่อกัน ในอนาคตมันมีเกณฑ์นะ มีใครสักคนที่หยิบยื่นความรักความสัมพันธ์มาให้ แล้วอาจจะได้กลายเป็นครอบครัวค่ะ ได้กลายเป็นคนที่เขาเรียกว่ามองไปในทิศทางของการสร้างครอบครัวด้วยกัน ไม่ใช่แค่คุยเล่น ไม่ใช่แค่แบบ friend with benefit นะ เพื่อนเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนที่เข้ามาเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอะไรอย่างเดียว แต่เป็นคนที่เขาอ่ะจะเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วรักคุณในแบบที่คุณเป็นนะ อืมสำหรับคนโสดราศีธนู เดี๋ยวขออนุญาตขยับไพ่นิดนึงนะ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราขอดูคำแนะนำจากจักรวาล เรามองว่าพลังงานคนโสดชาวราศีธนูนะคะ ดีมากเลยนะ เราเป็นไพ่ที่ช่วงนี้มีเสน่ห์นะ มีคนรายล้อมเยอะ มีตัวเลือกเยอะนะ ถ้าคุณไปรักใครชอบใครคุณก็รู้จักแบ่งรับแบ่งสู้แหละ เรามองว่าถ้าใครที่คุณชอบแล้วเขารู้สึกมีตัวเลือกเยอะ คุณคุณก็มองว่าคุณไม่ได้อินมากนะ คุณอินกับตัวเองมากกว่า คุณรู้สึกว่าคุณแบบ powerful มีความสุขกับตัวเองมากกว่าไพ่ออกมาบอกว่า when I'm connect to the joyful present อ้าว I attract support from the universe บอกเลยว่าเมื่อคุณโฟกัสกับปัจจุบันค่ะ เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันชัดเจนนะ เมื่อคุณอยู่กับสิ่งที่คุณมีอยู่ รักในสิ่งที่เป็นที่เป็นอยู่ จักรวาลจะ support คุณ เขาจะส่งคนที่ถูกที่ถูกเวลา คนที่คู่ควร คนที่เป็นคนของคุณเข้ามาหรือทุกเรื่องค่ะ จะได้รับการ support พลังงานแบบนี้เราอยากให้คุณเก็บพลังงานแบบนี้ไว้นะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณ อยู่กับปัจจุบัน มีความสุขกับปัจจุบันค่ะ connect กับปัจจุบัน connect กับสิ่งที่คุณมีอยู่รายล้อมราย รายล้อมตัวคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปโหยหาอะไรค่ะ สิ่งนั้นจะดึงดูดสิ่งที่ support จากจักรวาลไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวความสุข หรือความสำเร็จต่างๆนะ ยินดียินดีด้วยสำหรับชาวราศีธนูนะ ไม่รู้เราจะรีบอ่านไปไหนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคนที่มีคนคุยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูคนที่มีคนคุยนะ ชาวราศีธนู ขอไพ่สามใบให้ เคสที่มีคนคุยอยู่นะคะ ชาวราศีธนู คนโสดนี่ถือว่าปังมากเลยนะ สามดาบ เป็นอะไรนะ Empress อืม อุ้ย ถ้าใช่ออกมาอีกรอบนึงนะคะ ขอใบเดียวนะ ออกมาเยอะจัง ขออนุญาตนะคะ ชาวราศีธนูเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูคนที่มีคนคุยหรือเปล่านะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะ โอเค มาค่ะ ขออภัยนะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ชาวราศีธนูสถานะคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ โอเค ชัดเจนนะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนูที่มีคนคุยอยู่ เรามองว่าคุณมีคนในใจนะ แต่ว่าไพ่สามดาบขึ้นนะคะ มันให้พลังงานของความหงุดหงิดใจ ความไม่ได้ดั่งใจนะ เราไม่อยากอ่านเลยว่าเป็นรักสามเศร้าค่ะ อาจจะเป็นสถานการณ์สองสถานการณ์ที่มันคลุมเครือแบบกลับตัวไม่ได้ไปไม่ถึง แต่คุณมีใครบางคนในใจของคุณชัดเจนมากนะ ถ้าสลับกันคุณก็เป็นคนที่ชัดเจนในใจเขา แต่ตอนนี้ยังทำอะไรมากไม่ได้ค่ะ ไพ่เดอะมูนขึ้นเนี่ย ความจริงบางอย่างมันยังไม่ปรากฏนะ ยังต้องคาดเดากันอยู่ ยังมีความหนักอกหนักใจ มีความทุกข์ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ สำหรับใครที่มีคนคุยมันเป็นภาพรวมนะคะ แต่เรามองว่าจริงๆแล้วว่าวันหนึ่งอ่ะ เมื่อคุณรู้รู้จักตัวเองดีพอ ว่าคุณจะรักตัวเองแบบไหน คุณจะทีตัวเองแบบไหน คุณให้คุณค่ากับตัวเองแบบไหน หรือคนแบบไหนที่คุณรักอ่ะ แล้วคุณชัดเจนอ่ะ อาจจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นก็ได้ แต่ตอนนี้มันมองว่าชาวราศีธนูอ่ะ คนที่มีคนคุยอ่ะ อาจจะมีความอกหักรักสามเศร้า ทุกข์ใจกังวลใจ หรือมีสถานการณ์สองสามสถานการณ์เกิดขึ้น แล้วมันทำให้คุณยังเคลียร์ไม่ได้ แต่พลังงานโดยรวมอะค่ะ ไพ่ Empress ขึ้นน่ะ เราอยากอ่านหลายกรณีมาก แต่กรณีหนึ่งที่วับเข้ามาคือ ไม่เขาก็คุณนะคะ มีคนในใจ มันเหมือนกับคุณอยู่ตรงนั้น มีคนรัก แต่นั่นไม่ใช่คนในใจของคุณค่ะ คุณมีคนในใจของคุณ หรือว่า ใครที่คุณคุยอยู่อ่ะ เขาดูจะเข้าแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พูดคุยกับคุณได้ แต่เขาก็เหมือนมีคนในใจของเขาอะค่ะ หรือเขาดูสูงส่งกว่าคุณ เขาดูแบบว่า เขาดูพลังงานดีกว่าคุณ ดูคุณยังเข้าหาเขาไม่ได้เต็มที่ค่ะ เขามีเสน่ห์มากๆเลยนะ อืม ไม่ว่าไม่คุณก็เขามีเสน่ห์ดึงดูดกันมากๆ แต่มันมีความกังวลใจค่ะ ไพ่เดอะมูนใบนี้เป็นไพ่เดอะมูนของผู้หญิงที่หันหน้ามา เพื่อแสวงหาความจริงบางอย่าง แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในสถานะที่ยังหาความจริงอะไรไม่ได้ค่ะ มันดูคลุมเครือ มันดูกังวลใจนะ อืม มันดูหงุดหงิดใจ มันดูหาทางออกไม่ได้ แต่เราจะบอกว่าจริงๆแล้วทางออกของปัญหาทุกอย่างค่ะ บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับเวลานะ เมื่อใดก็ตามที่คุณชัดเจนในตัวเองว่าคุณรักใคร คุณชอบใคร เมื่อใดก็ตามที่คุณกล้าที่จะเสี่ยงกับความรัก และเมื่อใดก็ตามที่คุณกล้าที่จะรับผลเรื่องนั้น คุณจะตัดสินใจทุกอย่างได้ชัดเจนมากๆนะคะ เพราะว่าที่มันไม่ชัดเจนบางทีเราแค่ยังไม่กล้ายอมรับความจริงบางอย่างนะโอเค เดี๋ยวเราขอดูคำแนะนำไพ่ออราเคิลให้ชาวราศีธนูสำหรับใครที่มีคนคุยอยู่นะ อ้าว Reconciliation มันให้พลังงานของคนเก่าค่ะ ใครบางคนในความรักความสัมพันธ์ที่คุยอยู่อาจจะนึกถึงคนเก่าหรือมีคนเก่าเขาเข้ามา หรือการยูเนียนกันของใครบางคนที่กลับเข้ามามีอิทธิพลต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ หรือคนที่คุณดิวอยู่อาจจะไม่ใช่คู่แท้ อันนี้กรณีทั่วไปนะคะ แล้วเขาอาจจะมีคนรักเก่าของเขา หรือคุณอาจจะนึกถึงคนเก่าของคุณที่เป็นคู่ของคุณก็เป็นไปได้นะ Reconciliation ให้ความรู้สึกของการกลับมากับบางสิ่งบางอย่าง การกลับมาของสถานะที่มันคลุมเครือ ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันค่ะ แล้วผ่านสถานะที่คลุมเครือกังวลใจ แล้วคุณรู้ในใจว่าเป็นเขา มีเกณฑ์ที่จะได้ยูเนียนกันหรือกลับมาเจอกันเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่คำแนะนำให้ชาวราศีธนูนะคะ คนที่เคยทำร้ายกันมา คนที่มีบาดแผลในใจ อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ให้พลังงานของการที่ เติมเต็มตัวเองได้แล้วนะ มันอ่านได้หลายทางมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็น general นะ เดี๋ยวเราขอดูคำแนะนำค่ะ จักรวาลช่วยนิดนึงนะ คำแนะนำสำหรับใครที่มีคนคุยนะ เป็นแบบไหน ว้าว ไพ่ออกมาบอกว่า when I learn of certain certainty and fear I change my mind I change my mind about the world I see เมื่อใดก็ตามที่คุณเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณเห็นค่ะ บางครั้งของทุกอย่างมันไม่สามารถเห็นด้วยตาค่ะ รอบนี้คนราศีธนู คนที่มีคนคุยอยู่ ไม่ว่าคุณ กับคนของคุณที่คุณคุยอยู่มีประเด็นอะไรกัน เราอยากให้คุณใช้ใจค่ะ เชื่อใจตัวเองแล้วใช้ใจให้เป็นคำตอบ ใจของคุณค่ะหรือตาที่สามหรือเซนส์ของคุณจะบอกทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ บางเรื่องมันใช้สมองหรือว่าใช้ตาอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ บางเรื่องมันใช้ตามสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่มันต้องใช้ใจค่ะ ถามใจตัวเอง ชัดๆว่าคุณต้องการอะไร คุณรักใคร คุณอยากอยู่กับใครค่ะ เมื่อคุณชัดเจนค่ะ ทุกอย่างจะชัดเจนและทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะสำหรับชาวราศีธนู ใครที่มีคนคุยอยู่นะ โอเคมา สถานะต่อไปค่ะ สถานะของคนที่มีคู่แล้ว อาจจะมั่นหมายแต่งงานหรือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะ โอเค ถ้าความรักคุณดีอยู่แล้วดูอันนี้เป็นความบันเทิงนะคะ มาค่ะ อ่า เก้าเหรียญ ว้าว ออกมา โอ้ พร้อมกันเลยนะคะ มีเก้าเหรียญ มีเจ็ดดาบ มีห้าดาบ อืม สำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ ให้พลังงานของคนที่อาจจะใช้เวลาอยู่คนเดียว หมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาใช้ร่วมกันเยอะมากนะ หรือว่ามีใครบางคนในความรักความสัมพันธ์ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตรงใจคุณ อาจจะทำอะไรลับหลังคุณอยู่ หรือคุณมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่นะ แล้วมันมีไพ่ห้าดาบเกิดขึ้นค่ะ ไพ่ของการพูดจากันที่ไม่ไม่ตรงใจกัน หรือบางทีใช้คำพูดที่มีโก้อะมีตัวตน พูดจาไม่ดีให้กัน หรือว่าไม่ยอมลงให้กันง่ายๆอ่ะ อืม ไพ่ออกมาค่ะ เก้าเหรียญเนี่ยให้พลังงานของคนที่เป็นโสดเลยนะ หมายความว่าต่อให้คุณจะมีคู่ก็แล้วแต่ช่วงนี้คุณกับคู่ของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณนะ อาจจะไม่ได้คอนเน็กกันมากค่ะ อาจจะไม่ได้มีความโรแมนติกหวือหวา เขาอาจจะมีประเด็นบางสิ่งบางอย่างเข้ามา หรือว่าคุณไประแคะระคายบางอย่าง คำพูดของคุณการกระทำบางอย่างอาจจะทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน แล้วตอนนี้ก็เลยกลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาโฟกัสงาน กลับมาโฟกัสเงิน กลับมาโฟกัส ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะกลับมาโฟกัสเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองค่ะ ถ้าคุณมีประเด็นอะไรกันก็แล้วแต่สำหรับใครที่มีคู่อยู่นะ เราบอกว่าคุณรู้ดีค่ะว่าจริงๆแล้วอะไรมันเกิดขึ้น บางเรื่องนะคะที่คุณกังวลใจอยู่อะ บางทีมันก็จบไปแล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆกลับมาเพื่อทำร้ายกันอีก สงครามมันจบไปแล้วค่ะ แต่คนคนนี้ยังแบกดาบอยู่เลยค่ะ แปลว่าคำพูดการกระทำความคิด ถ้าคุณรู้ว่าคุณผิด คุณควรขอโทษค่ะ แต่ถ้าเขาผิดแล้วคุณกำลังหวังว่าเขาจะขอโทษ เรามองว่ายากนะ ใครที่มีคู่อยู่ไม่คุณก็เขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อ เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อมากๆ มีอะไรไม่ค่อยพูดกันตรงๆนะคะ เราอยากให้พูดกันตรงๆ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้อยากให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ กลับมาจัดการตัวเอง ถ้าคุณมีสิ่งที่ต้องพูด พูดไปค่ะ ถ้าคุณมีสิ่งที่ต้องทำ ทำไปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอดู ไพ่ Oracle หน่อยนะ Angel Oracle โรแมนติก โรแมนติก นะ ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาจะบอกสถานการณ์สำหรับใครที่มีคู่ คนที่มีคู่ชาวราศีธนูแบบไหน อ๋อ let your friend help you อาจจะมีประเด็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับคนของคุณนะคะ ไม่เข้าใจกัน อาจจะต้องหาคนช่วยนะ คนที่สาม หรือว่าเป็นเพื่อนคนสนิทช่วย เกลี้ยกล่อมไกล่เกลี่ยให้คุณ เพราะดูว่าไม่คุณก็เขาดื้อมากเลยนะ ถ้ามีบางบางอย่าง let you uh let go of control issue ขออภัยค่ะ ถ้ามีประเด็นบางอย่างเช่น ครอบครัวไม่เห็นด้วย ใครที่คุณดิวอยู่อาจจะทำอะไรลับหลังคุณ หรือบางอย่างที่คุณอยากให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แล้วพยายามทำให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อ่ะ มันคอไพ่บอกว่าคุณควรจะปล่อยเรื่องนี้ไปนะคะ ความรักไม่ใช่การกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะ ความรักคือการปล่อยให้เป็นในสิ่งที่ควรจะเป็น ตอนที่คุณเลือกรักเขาอะค่ะ คุณเลือกรักเขาในแบบที่เขาเป็นหรือเปล่า ถ้าคุณเลือกรักเขาในแบบที่เขาเป็น คุณจะไม่จำเป็นจะต้องไปควบคุมอะไร แล้วบางสถานการณ์คุณไม่สามารถจะกำจัดหรือควบคุมได้ คนบางคนที่เขาอยู่กับคุณนะคะ เขาอาจจะอยู่กับคุณแล้วเหมือนกับมีช่วงเวลาดีๆให้กัน แต่วันหนึ่งเมื่อเขาเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อเขามีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้วคุณพยายามไปยื้อไปดึงไปรั้ง บางทีจักรวาลอาจจะยังบอกคุณไกลๆว่า อาจจะไม่ใช่เวลาของคุณกับเขาแล้วนะคะ คุณกับเขาอาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่แล้วก็เป็นไปได้นะ ถ้าคุณรู้ว่า คนที่คุณดิวอยู่ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีรักซ้อน ไม่อยากอ่านว่ารักซ้อนเลยค่ะ หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่พอใจอ่ะ บางเรื่องถ้าคุณอภัยให้กันได้ก็อยากให้คุณอภัยให้กัน คุณไม่จำเป็นต้องกฎเกณฑ์ว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้น เขาต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ จริงๆความรักมันคือการให้อิสรภาพของกันและกันเนาะ คือเราเป็นคนอ่านไพ่อะค่ะ เราก็จะพูดได้หมดแหละ เพราะว่าเราอะ เพราะว่าเป็นปัญหาของคุณ เวลาเราอ่านเราก็จะใช้สมองในการตัดสินใจและพลังงานไพ่ แต่เวลาคุณอยู่ในสถานการณ์นะคะ เราเข้าใจนะ เพราะว่าคุณอะต้องมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เราอยากให้คุณมองที่ตัวเองนะคะ ตรงไหนที่คุณมีความสุขและไม่ทำร้ายใคร ตรงนั้นคือที่ที่ดีที่สุดนะ โอเคไหม แต่ถ้าคุณความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วคุณปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปเลย โอเคไหมคะ สำหรับใครที่มีคู่ชาวราศีธนูขอคำแนะนำจากจักรวาลให้หนึ่งใบนะ ไพ่ออกมาบอกว่า energy flow where my intention go ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ยิ่งคุณไปกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างยิ่งช้าลง ทุกอย่างยิ่งชะงัก ทุกอย่างยิ่งมีความทุกข์ บางเรื่องคุณแบกไม่ได้ คุณต้องปล่อยไปค่ะ หยุดดื้อค่ะ หยุดไปรั้งค่ะ มีอะไรที่พูดควรพูด มีอะไรที่ทำควรทำ คุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณควรทำแบบไหน ทำแบบนั้นนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีธนูนะ โอเคมา สถานะอีกสถานะหนึ่งคือสถานะที่เป็นมีเขาเรียกว่า มีประเด็นนะ ประเด็นในที่นี้ก็ไม่รู้ว่าสถานะไหนยังไงเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยอยากอ่านสถานะนี้ แต่ก็เผื่อว่าความรักมีประเด็นนะคะ ไม่ว่าอาจจะไปค่อนข้างที่ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำ ขอดูไพ่ก่อนนะ คนที่มีประเด็นชาวราศีธนู คนที่ว่าห้าถ้วยมาเลย โอ้ ชัดเจนนะคะ ชาวราศีธนูเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คนที่มีประเด็นก็มีประเด็นจริงๆนะ เออมีความเสียใจอกหักผิดหวังเศร้าเกิดขึ้นสำหรับใครที่มีประเด็น ใครบางคนที่คุณดิวอยู่ตอนนี้อาจจะจบกันไปแล้วค่ะ อาจจะมีรักสามเศร้าหรืออาจจะแยกทางกันไป เราจะบอกกับคุณนะว่า ไพ่ห้าถ้วยอะ สำรับเนี้ยค่ะ ล้มทั้งห้าถ้วยเลย แปลว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าใช่ ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้วนะคะ คนที่มีประเด็น ไม่ใช่ในที่นี้อาจจะไม่ใช่ที่ของคุณ ไม่ใช่คนของคุณ ไม่ใช่เวลาของคุณ ตอนนี้คุณมีความทุกข์ใจ คุณมีความกังวลใจค่ะ คนที่มีความรักที่เป็นประเด็น มันเศร้าอ่ะ อืม อาจถ้าไม่ได้เป็นกรณีมือที่สามก็มีประเด็นที่สาม มี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขาอ่ะไม่สามารถจะสื่อสารกันตรงไปตรงมาได้ มันมีความทุกข์ความกังวลใจเต็มไปหมดเลย แต่เบื้องหลังอ่ะของดาบอ่ะ มันคือแสงอาทิตย์ค่ะ มันคือฟ้าใหม่ มันคือโลกใบใหม่ของคุณนะ ใครที่มีประเด็น แล้วเราจะบอกว่าเมื่อคุณจบประเด็นนี้ไปค่ะ จักรวาลบอกว่าถึงเวลาที่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ชีวิตคุณต้องเดินไปข้างหน้าค่ะ ชีวิตคุณต้องไปต่อ โชคชะตากำลังมีบทบาทสำคัญในชีวิตคุณสำหรับใครที่มีประเด็น ความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะทำอะไรไม่ได้ค่ะ มันเป็นเดสตินี เป็นพรหมลิขิต เป็นโชคชะตา ไพ่อาจจะบอกคุณว่าปล่อยให้เป็นในสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ คนเราบางทีมันก็ต้องผ่านความทุกข์ไปก่อน ผ่านความผิดหวัง ผ่านคนที่ไม่ใช่ เพื่อเจอคนที่ใช่ แล้วหลังจากนี้เมื่อคุณทุกข์ เมื่อคุณกังวลใจ ชีวิตคุณจะสดใสขึ้น เห็นไหม กงล้อมันหมุนแล้วค่ะ สิ่งที่คุณติดอยู่ สิ่งที่คุณติดขัด สิ่งที่คุณไปต่อไม่ได้ ก็จะเริ่มไปต่อได้สำหรับใครที่มีประเด็นนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle สำหรับความรักที่มีประเด็นชาวราศีธนูหนึ่งใบนะ เป็นภาพรวมนะคะ ทุกคนใช้วิจารณญาณนะ ไพ่ออกมาว่า very soon นั่นไง เร็วๆนี้ชีวิตคุณจะถูกเปลี่ยนผ่านแล้วค่ะ ถ้าคุณจบความรักความสัมพันธ์ไป หรือคุณไม่สามารถจะยื้อบางสิ่งบางอย่างไว้ได้ แล้วคุณรู้ว่าไม่ใช่แล้วอะค่ะ เร็วนี้ เร็วๆนี้คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ คุณอาจจะปลดล็อกตัวเองได้ เคลื่อนไปข้างหน้าได้ move on ได้นะ มีสิ่งดีๆเข้ามาเร็วๆนี้ด้วยนะ ขอคำแนะนำให้ชาวราศีธนูสำหรับความรักที่มีประเด็นหน่อยนะคะ ก็ขอไม่อ่านเยอะเนาะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่เราเราคิดว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่เราพูดนะ ใครที่เข้ามาดู ว้าว เขาบอกว่า thanks thank you universe from helping me see beyond the limits อืม limit limits of fear. Thank you from expanding my perception so that I can see what is of the highest uh, high highest good จะบอกว่าคุณกำลังจะขอบคุณจักรวาล หมายความว่าสถานการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตคุณนะคะ คุณจะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณจักรวาลขอบคุณตัวเองมาก ๆ ที่คุณผ่านเรื่องราวแบบนี้มาได้ คุณจะผ่านบททดสอบที่สำคัญเกี่ยวกับความรักไปเร็ว ๆ นี้ หรือบางคนผ่านมาแล้วค่ะ เมื่อคุณผ่านมาแล้วคุณจะได้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ คุณจะเข้าใจชีวิตความรักมากขึ้น คุณจะขอบคุณตัวเอง ขอบคุณประสบการณ์ ขอบคุณระยะเวลา ขอบคุณทุกอย่างที่คุณจ่ายไปทั้งหมด แล้วทำให้พลังงานตัวคุณดีขึ้นชัดเจนนะ อะไรที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ค่ะ อย่ากล่าวโทษค่ะ ขอบคุณซะค่ะ ทุกอย่างส่งคุณไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอสำหรับคนที่มีประเด็นแล้วยังเราอยากให้คุณเชื่อว่าสิ่งดีๆอ่ะรอคุณอยู่ สิ่งที่เราจะปลดปล่อยพลังงานไม่ดีออกจากชีวิตเราอ่ะคือคำขอบคุณนะคะ ไม่ใช่คำกล่าวโทษ แล้วเมื่อคุณขอบคุณ คุณมองเห็นคุณค่าได้เรียนรู้ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ทุกอย่างส่งให้คุณเติบโต ได้เจอพลังงานที่ดี ได้เจอคนที่ใช่ แม้คนที่ใช่นะอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือใครก็ตามที่กำลังเข้ามา คุณเตรียมตัวเปิดรับสิ่งดีๆ ได้เลยสำหรับใครที่มีประเด็นนะ โอเค จบแล้วสำหรับชาวราศีธนูติดตามใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ